เลยนะ ออกเสียงหน่อยเสียงออกไปเปล่งเลยโกรธเกลียดใครก็ การฟอกลมเช่นนี้แล้วไม่เป็นโควิดนี่ไม่รู้จะพูดยังไงถูกแล้วคุ้มโคตรคุ้มเลย เนาะแค่ยกแขนยกขา20 นาทีโอ้โหไม่เป็นโควิด เฮ้ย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 นะ โอกาสมาเวลามีสถานที่ให้เรายังไม่ป่วยเนาะอย่าทำตัวเป็นคนป่วย เนาะอย่าบอกว่าไม่มีเวลาไม่มีสถานที่มีแล้วตรงนี้ เวลาสถานที่โอกาสได้หมด นะเรากลัวโควิดไหมกลัว เราปิดแมสนะ เราป้องกัน นะเราจะทำร่างกายให้เราแข็งแรง เดี๋ยวเราจะเป็นหมอไปช่วยคนอื่นเขาดู ช่วยกันแก้นะ ช่วยเหลือคนป่วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยดังๆได้นะปล่อยเสียงไปเลย โกรธเกลียดเครียดชัง กดดันปล่อยเสียงไป โอ้ยมีความสุขโว้ยบอกกันดิ มีความสุขโว้ย คนอื่นเขาเป็นทุกข์เรามีความสุข มันคลายทุกข์คลายโรค ทำแล้วติดนะบอกไว้ก่อน ติดศพไม่ได้ติดโควิด เนี่ยนะเขาเรียกว่าอกผาย ไหล่ผึ่งเลย นะผู้หญิงก็ตึงไปหมดนะผู้ชายก็หน้าท้อง นะ เหมือนกับฟิตเนสนี่แหละ เหงื่อออกอย่ากลัวนะยามนี้ เหงื่อก็คือโรคนะ เราก็ลองทำเพื่อตัวเองนะครับ วิชาตรงนี้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่า ทุกคนจะต้องได้นำไปใช้นะไม่รู้ว่าโอกาสเวลาตรงไหนเท่านั้นเองที่เราจะใช้ในยามจำเป็น หรืออาจจะบอกคนข้างเคียง นะถ้าเรามีโอกาสเจอคนป่วยคนเจ็บคนกำลังท้อแท้นะอยากจะหาภูมิต้านทาน ก็ฝึกสอนบอกเขาด้วยนะ เป็นบุญเป็นกุศล
นี่คือวิธีการฟอกลมนะครับบำบัดโควิด หายใจเข้าออกอานาปานสติ หายใจเข้าออกหายใจเข้าแล้วเพิ่มความเร็วความแรง กำจัดเสลดกำจัดกิเลสออกจากจิตของเรา เอาโรคภัยไข้เจ็บออกจากจิตของเราออกจากกายของเรา
นั่งเงียบๆนะ
เอาความเศร้าหมองออกจากจิตของเรา
ทำใจสบายๆนั่งหลับตานะครับ
เอาความป่วยไข้ออกจากกายของเรา
นึกพิจารณาดูได้นะ
ฟอกลมหายใจ
ว่าเอ๊ะเราทำเพื่ออะไร ได้ประโยชน์อันไหน
ดูกายดูจิตของเรา
เราเหนื่อยไหม ถามตัวเองถ้าใครเหนื่อยเนี่ยเตรียมไปหาหมอได้เลยนะ เพราะว่าเราออกแรงอย่างนี้เนี่ย
เชื้อโรคกลัวที่สุดก็คือออกซิเจน
ถ้าเราไปทำอะไรเนี่ยมันจะเหนื่อย แต่แปลกฟอกลมอย่างนี้เนี่ยมันไม่เหนื่อย
เอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกายของเราให้มาก
ไม่เหนื่อยเพราะว่าเรากำลังบริหาร
ออกซิเจน
ความพอดีของร่างกายทั้งเลือดลมการหายใจ
ก็จะไปขับ เสลดขับกิเลสของเรา
การออกแรง
ให้จิตของเราว่างขึ้น
สังเกตดูนะครับทำเลยครับ
ให้กายของเราปราศจากโรคภัยไข้เจ็บได้
ไม่เหนื่อย แต่คนที่เหนื่อยหอบเนี่ย ผิดสังเกต แสดงว่าปอดตับน่าจะมีอะไรสักอย่าง
เป็นการเปลี่ยนคนไข้ให้เป็นหมอด้วยลมหายใจของตนเองพึ่งพาตนเองอัตตาหิอัตโนนาโถ
นะ ลองดูได้เลยด้วยตัวเองนะครับพิสูจน์ได้เลยนะ ไม่เหนื่อยเนาะ จะสบายสบายเนาะเนี่ยผมทำด้วยแล้วผมก็พูดด้วยเสียงมันจะไม่ขาดจังหวะ
วิชานี้ที่ได้มาจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ครับ
พิจารณาดูนะครับแล้ว